สวัสดีค่ะ พบกับตรี สามเค นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Allnew ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์ออโต้สีเทาค่ะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟค่ะผ้าม่านพรีเมียม ห้องคนขับด้านหน้าสุดหรูนะคะ ชุดเครื่องเสียงเราลงเป็นปีคาราโอเกะนะคะ พร้อมไมค์ให้สองตัวค่ะ เครื่องเล่นลงเป็นจอย Android ขนาด สิบ นิ้ว ระบบทัชสกรีนค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ เกียร์ออโต้ค่ะ มีกล้องหน้านะคะ แบบบันทึกพร้อมกล้องหลังค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟทั้งหมดของตัวรถค่ะ ชุดแต่งนะคะ ลงเป็นบันไดมีไฟ ประตูดูด คอนโซลอะคริลิก แบบใสครอบ power อยู่ด้านใน วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ หุ้มหนังรอบคัน เราลงเป็นจุดชาร์จ ยู เอส บี รอบคัน ห้า จุดค่ะผ้าม่านพรีเมียมรอบคัน ลงเป็นเบาะสามแถว เก้าที่นั่ง หมอนทรงมิกกี้เมาส์ เป็น belt ออโต้ค่ะ belt สามจุดนะคะ นั่งแบบสบายๆเลยค่ะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ จะใช้เป็นเอ่อเป็นรถในครอบครัวหรือรับจ้างก็ได้ค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่เป็นลายท้องฟ้านะคะ มีพระจันทร์ค่ะ รอบๆอ่างก็จะมีระบบไฟเจ็ดสีนะคะ เราจะมีรีโมทให้ควบคุม สามารถปรับเปลี่ยนได้ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบคัน ความเย็น flow ทั่วทั้งคันค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมแบบมีไฟค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ เราลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก สิบ นิ้ว เพิ่มลำโพงกลางลำโพงแหลมให้อีกหนึ่งคู่ค่ะ เพื่อความคมชัดของระบบเสียง ลงเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ คันนี้เป็นมือหนึ่งป้ายแดงนะคะ ของทุกอย่างเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ที่ใช้ในการแต่งนะคะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ มือหนึ่งป้ายแดงนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ครบทุกอย่างนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ไมล์เจ็ดสิบโลเท่านั้นเองนะคะ มือหนึ่งนะคะ ออกจากศูนย์เลยค่ะ